สวัสดีค่ะ วันนี้กับการแชร์ประสบการณ์จริงจาก เอฟ ซี หลังจากที่ทำน้ำมะนาวใส่น้ำอุ่น ดื่มเป็นประจำติดต่อกัน สามถึงห้า เดือน จากคนที่เคยมีปัญหาซีสต์และเนื้องอกรวมถึงมะเร็งดีขึ้น และยังช่วยรักษาโรคอื่นๆได้ด้วยนะ ใครหลายคนที่มีปัญหาลองไปปรับใช้และทำกันดูค่ะ เริ่มจากใช้มะนาว ขัดผิวให้เรียบร้อยเพื่อลดความขมนะทุกคนอัตราการขัดผิวคือการใช้เกลือขัดจนกระทั่งผิวใส ล้างออกหั่นแว่น แคะเมล็ดออกให้หมดเลยแบบเนี้ยหนึ่งลูกใช้ต่อหนึ่งวัน หลังจากที่ได้แบบนี้แล้วก็ใส่ลงไปในแก้ว ใส่โหล เติมน้ำ หนึ่งถึงสอง แก้ว ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นได้เลยค่ะ หลังจากเนี้ยเราก็คนให้เข้ากัน ถ้าแก้วที่มีฝานะ แนะนำให้เช็คเลยค่ะ เขย่าเขย่าเพื่อให้สารดีๆในมะนาวเจือปนในน้ำอุ่นได้มากที่สุด พักแล้วเมื่อสีออกสีน้ำตาลอ่อนๆ ใช้ได้เลยค่ะ น้ำเริ่มอุ่น เราก็จะทำการเติมน้ำผึ้งถ้ามีนะ ไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ หลังจากที่ใส่ไปเรียบร้อยก็ทำการคน นำมาดื่มก่อนอาหารเช้า ก่อนอาหารเย็นเป็นประจำทุกวัน หรือใครที่จะดื่มดื่มระหว่างวันได้เลย ใครที่มีปัญหาสุขภาพอย่างที่กล่าวมาลองไปทำกินดูนะ ทั้งซีสต์และก้อน